นะครับมะนาวแป้นลำไพนะครับ ซื้อมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ มาปลูกไว้ที่บ้านหลังเก่าครับ ดกมากครับ เดี๋ยวเราจะมาตอนไปปลูกที่บ้านหลังใหม่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ พันธุ์นี้ลูกดกมากครับ ก็เนื้อ เนื้อน้ำเยอะ เปลือกบางมากครับ เดี๋ยวผมจะ ผ่าให้ดูครับ นี่ครับ เปลือกบาง น้ำเยอะ เม็ดน้อยครับ ครับ หอมมากครับ แล้วก็น้ำหอมมากเวลาบีบออกมาเนี่ยครับ เลยจำเป็นจะต้องตอนครับ ตอนไปปลูกที่บ้านให้ได้ครับ เสียดายครับ พันธุ์ดีๆ ก่อนอื่นผมก็ต้องเลือก กิ่งสวยๆก่อนนะครับ นี่ครับ กิ่งหนุ่มๆ ไม่แก่มากครับเดี๋ยวจะตอนกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่หนึ่ง ผมจะตอนไปสามกิ่งครับ ไปปลูกที่บ้าน ด้วยความเสียดายพันธุ์ครับ ไปหาซื้อ เราก็ลุ้นไม่ได้ เพราะเราเราตอนไปซื้อเราไม่เห็น ไม่เห็นลูกครับ ในนี้เราเห็นลูกแล้วเราก็เลย ชัวร์ว่าพันธุ์ดีแน่ๆครับ อันนี้กิ่งที่สอง กิ่งที่สองก็สวยครับ กิ่งหนุ่มๆครับ กิ่งหนุ่มๆหมายความว่าไม่น้ำตาลมากแล้วก็ไม่ไม่ไม่อ่อนมากคือไม่เขียวมากนะครับครับ ครับ เป็นกิ่งแบบนี้ครับ มันจะติดง่าย ครับ ได้สองกิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวหาอีกหนึ่งกิ่ง อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ กิ่งนี้ก็สวยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาตอนกันนะครับ